เราก็แบบโมถ้าแม่ไปสวนอะปกติอะเวลาหนูจะส่งการบ้านหนูจะขึ้นไปบนห้อง ไปปิดประตูเงียบๆแล้วก็ส่งการบ้าน <laughs> ไม่อยากให้ใครรบกวนนะคะแต่พอรู้ว่าแม่ไปสวนเราก็ต้องอยู่หน้าร้านแล้วมันจะส่งการบ้านยังไงมันมีความกลัวเกิดขึ้นมาทันทีเลยเดี๋ยวถ้าถึงคิวเรานะถ้าพี่เขาเรียกนะแล้วลูกค้ามาแล้วมันจะส่งยังไงเนี่ยเราอยู่หน้าร้านอ่ะมันติดถนนใหญ่แล้วเสียงรถมันจะเข้าไปไหมเนี่ยแล้ว ถ้าเราแบบได้ถึงคิวเราส่งแล้วอ่ะแล้วเราพูดไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกค้าก็ได้ยินนะสิเราก็อายเขาว่าสิมันมีความกลัวเกิดขึ้นเยอะมากอะค่ะมันอยากได้องค์ประกอบดีๆมันอยากไปนั่งในห้องเงียบๆได้ส่งการบ้านเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบจัดการมันเลยแบบ อ๋อเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะแกกลัวใช่ไหมแกกลัวที่แบบต้องส่งการบ้านแล้วก็ขายของไปด้วยใช่ไหมหนูก็ได้เห็นว่า ตอนที่เราแบบ อยากที่จะแบบ ช่วงที่ลูกค้าไม่มาเราก็อยากให้แบบเฮ้ยถึงคิวเราเร็วๆพี่รีบพูดหน่อย <laughs> ขอหนูจะได้ส่งการบ้านตอนนี้มันว่างอะไรอย่างเงี้ย ก็ มันเห็นนะว่ามันมีความไปเร่งเขาให้เขาพูดเร็วๆทีนี้พอลูกค้ามาเราก็แบบ เลือกรีบเลือกหน่อยนะลูกค้าแบบมันมีในใจอะเลือกเร็วๆนะเลือกเร็วๆนะใกล้ถึงคิวเราแล้ว แต่ว่าพี่เขาก็โอ้ยพี่ลืมอะไรไม่รู้อย่างนึงก็เดินวนไปวนมาไอ้เราก็รีบอยากให้เขาเลือกเสร็จเร็วๆเขาก็เดินวนไปวนมา พอเสียงรถจอดหน้าร้านเราก็โอ้มาอีกแล้วเหรอเนี่ยลูกค้ามาอีกแล้วมันเป็นความกังวลหมดเลยค่ะยิ่งเรากังวลลูกค้าก็ยิ่งมามันก็เห็นแบบ มันเห็นแบบมันองค์ประกอบมันไม่ได้เลยแล้วพอช่วงที่ พี่นิดหน่อยบอกว่าอาวาสนาขอ ก่อนได้ไหมมันมีความรู้สึกแบบลูกค้าหมดพอดีเลยอยากส่งตอนเนี้ย แต่หนูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วให้พี่ไว้ก่อนเราจะได้ฝึกนานๆเพราะเรายังล้างไม่หมดเลยไอ้ตัวกลัวเนี่ยก็เลยแบบให้อาวาสนาไปก่อนจนได้ฟังเมื่อกี้ค่ะได้ฟังพี่นิดหน่อยพูดไปเรื่อยๆแล้วมันก็ล้างในใจไปเรื่อยๆมันก็ไม่เป็นไรเนาะถ้ามันไม่ทันจริงๆก็ค่อยขออนุญาตท่านบอกว่าขอเลื่อนคิวไปก่อนได้มันไม่ตายแล้วนะมันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรที่แบบจะต้องให้มันเป๊ะเป๊ะมันได้องค์ประกอบที่ดีอะค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคหนูวันนี้หนูรู้สึกว่าเหมือน <laughs> ได้กำไรค่ะ <laughs> มันไม่พร้อมแต่ความรู้สึกหนูรู้สึกว่าหนูชนะตัวนี้แล้ว ไม่ต้องขึ้นไปหาองค์ประกอบพร้อมๆไม่ต้องเข้าไปส่งในห้องก็ได้อะค่ะ
เรานักเรียนวิชชาราม จะภาคเพียรตามฝึกฝน จนเกิดดีในตน คือคนใจบริสุทธิ์